สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรทีนารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับทิปในช่องทิแอังเจทิปทารโรก,กันนะคะวันนี้มาดูดวงกันแม้นว่าประสันสีเรือจะผ่านไปแล้วแต่ในหัวข้อของเรานะคะก็คือ,อจันทรุปราคาตั้งแต่วันที่7จ็ดแ การยายยน2,568นะก็คือประจานสีเลือดหลังจากนี้ไปเมื่อประจานสีเลือดเกิดขึ้นมาแล้วเขาจะส่งผลใดให้กับคนหลังจากนี้นะคะเพื่อนก็หมายถึงว่าหลังจากนี้ดวงชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ใดนะคะก็คือภายใน6เดือน <S <S คลิปนี้ดูยาวๆนะคะสามารถซีไปดูได้เลยนะคะพเพื่อนอเรา ระจันทร์นั่นแหละพระจันทร์สีเลือดนั่นแหละนะคะที่จะมามอบอะไรอย่างไรให้กับคุณจตาชิมคุณคุณจะเปลี่ยนไปแบบไหนสําหรับชาวมังกรน้าแบบโพรุศาทไทยเกิดตั้งแต่วันที่สิห้ามกราคมไปจนถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะคะหากเป็นพระในรใใิที่ทราบลัคนายึดลัคนาในการดูดวง็หลักจะมีความแม่นยําม,มากกว่านะคะเ,เพื่อนๆมาดูกันด้วยไพ่สามสำรับนะคะจะมีไพ่วางเจอไพใ่ใหญ่นะคะไพ่ใหญ่ยักษ์เลยดูสะใจเลยละนะคะไพ่ใหญ่ ภัยรรมชาติค่ะภครนิยมุนนะคะมาดูการเมื่อจันทรุปราคาเกิดขึ้นมาแล้วผ่านพ้นไปนะคะแต่ว่าเขาจะส่งพลังงานใดให้กับคุณนะคะชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางใดมาดูการะคะ่ะระยะยาวเลยเพื่อนเมาดูคลิปนี้ตั้งแต่วันไหนนับไปเลยนะคะหงเดือนเลยนะคะ ภายใน6เดือนชะตาชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรอาจารย์สีเรือจะให้อะไรกับคุณให้ใบใหญ่นะสับยากสัต้องใบใหญ่มากมาคานมาดูกัน <S <S อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะแล้วก็อขอให้น้องรับแต่พลังงานดีๆรับแต่พลังงานบวกๆไปนะคะเพ,พื่อนๆ สองดาบมีความไม่ตกงังวลหรือตัดสินใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ได้อาจจะมองเห็นยังมองไม่เห็นลู่ทางหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องเลือกอ่ะเป็นมีเกณฑ์การจะต้องเลือกอะไรสําคัญสาคัญอาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของความรักเรื่องของการเรองินออะไรก็ตามแต่คุณจะต้องตัดสินใจอ่ะที่จะเลือกแต่ว่าตัดสินใจยากอ่ะประมาณเนี้ยนะคะสองทางเลือก เลือกได้อยู่แล้วนะคะแม้ว่าอย่างไรก็ตามที่คุณจะเลือกคนทางไหนคุณก็ปกป้องตัวเองได้แม้ว่าปัญหาบริษัจะมาอย่างไรก็ตามแต่คุณจะปกป้องได้กับคนทางที่คุณเลือกเฟงน,นะคะอาจจะเหนื่อยใจกับการต้องตัดสินใจด้วยก็ได้นะคะเจตตะคือการความที่จะปกป้องแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่คุณจะตัดสินใจได้เนี่ยเห็นไหมพลังงานของการเด็ดขาดหรือดเด็ดเดีย่ยวหรือการตัดสินใจก็ได้นะคะเพื่อนคุณจะตัดสินใจได้ อยู่ดีนั่นแหละด้วยความเด็ดเดี่ยวด้วยความกล้าหาญในตัวตนของคุณเองแต่เข้าวิตกกังวลกับการตัดสินใจหรือว่าคิดถึงกับเรื่องราวใดหรืออาจจะเกี่ยวกับสภาอารมณ์ในช่วงเวลานี้มีความวิตกกังวลอย่าพึ่งวิตกกังวลไปมาแล้วนะคะนี่การเดินทางสึ้นได้การเงินการเดินทางครั้งนี้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะคะเกี่ยวกับการเริ่มตน้นบางที คุณเองอาจจะเด็ดขาดมากขึ้นกับการที่จะต้องตัดสินใจอะไรเรื่องของผลประโยชน์หนึ่งแหละนะคะสองอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเด็ดขาดมากขึ้นกับการเข้าสังคมหรือเด็ดขาดมากขึ้นกับคนที่คุณรู้จักเพื่อนพ้องหรือการเข้าสังคมของคุณช่งวงเวลานี้เมื่อก่อนอาจจะไม่รู้แหละอย่างไรแต่ว่าตอนนี้คุณจะเด็ดเดี่ยว,ดวยเดินเด็ดขาดมากขึ้นแล้วไม่ลังเลกับการตัดสินใจแล้วล่ะนาทีนี้นะคะตัดสินใจได้แน่นอนพลังงานของ อัศวินเดียนนี่ยยังหมายถึงก,การเดินทางกับการเริ่มต้นของคุณจะได้มาซึ่งผลประโยชน์แต่คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเดินทางบางครั้งอาจจะการนั่งนานนะครับรถถ้าเกิดใครที่ขับรถหรือนั่งเครื่องหรืออะไรที่เกี่ยวกับนานๆอะไรแบบนี้รีแลกซ์และผ่อนคลายนะคะบางทีจะปวดหลังปวดเอวอะไรแบบนั้นอาจจะเจ็บใครที่ขับรถอาจจะรู้นะคะเพื่อนแบบขับรถระยะไกลๆอะไรแบบนี้นจะปวดเมื่อยตัวอะไรแบบนั้นก็ได้ นี่คืออุปสรรคในการเดินทางนะคะเกี่ยวกับการเริ่มต้นเพราะว่าปุตรตาเรีอนบุตตของคุณเป็นการเริ่มต้นที่ต้องเดินทางให้ได้มาซึ่งเดินทางไปหาประโยชน์เดินทางไปอะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆกับการที่คุณจะเดินทางนะคะเราได้ซึ่งผลประโยชน์ด้วยโอ้สิบดาบมาเมื่อกี้นี้อยากมิจกกังวลไปนะคะบางทีหนักก็หนักสุดแล้วอะไรแบบนั้น,นะ,ะในเรื่องของสุขภาพคุณต้องดูแลสุขภาพบางครั้งสุขภาพอาจจะไม่อำนวยกับการเดินทางอะไรแบบนั้นนะคะ <c oughs> รู้สึกเนนเหนื่อยกับสุขภาพก็ได้แล้วก็มาแปดดาบแปดาบคือถูกอําพางซ่อนเลนหรือเจ็บปวดหรือว่าเจอเรื่องราวที่ไม่ค่อยโอเคต่อใจแต่เขาอยู่ในเรือนของความรักซึ่งอาจจะมีปัญหาร,ระบปสังคในเรื่องของความรักที่คุณจะต้องตัดสินใจในช่วงเวลานี้ร่วมด้วยก็ได้เหมือนอย่างที่มหมอบอกเมื่อกี้อาจจะเป็นเรื่องของความรักด้วยก็ได้ <c oughs> นะคะทุกคนของตกมาต่อกันนะคะคุณอาจจะมีปัญหาหรือรุศลจากความรักรวมด้วยก็ได้นะคะเพื่อนเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยความเหน็ดเหนื่อยเรื่องของสุขภาพส่วนหนึ่ง คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางครั้งคุณเองอาจตัดสินใจยากแล้วเขาก็อาพางซ่อนเล้นคุณซะด้วยสิหากเกี่ยวกับความรักอะนะคะเพื่อนๆคุณต้องดูดีๆแล้วกันนะคะแต่ก็อย่าใช้อารมณ์ในผลเพราะว่าอะไร <c oughs> คุณสองดาบเลงกับตัตต่นีคือแปดดาบานะคะเ <c oughs> ขาดาบเยอะกว่าเท่านั้นเราอย่าคือไม่บอกก็แซวเล่น,นเฉยนะเพียงแต่ว่าบางทีเอ่อใครที่อยากชัดเจนอาจจะถูกอาพางหนึ่งใน หคนอาจจะอัมพางหนึ่งคนอาจจะตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้ถ้าเกี่ยวกับความรักที่ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะหรือใครที่มีครอบครัวแล้วถ้าเกี่ยวกับความรักคนที่อยู่ด้วยกันแล้วอาจจะมีปัญหาระสักที่ซ่อนเลนกันอยู่ช่วงเวลานี้นะคะประมาณนั้นบางทีอามีเรื่องซ่อนเลนปิดบังกันอะไรแบบนั้นนะคะ,นะคะ ความเสียใจยมาเป็นรัวๆเลยทีเดียวแปดถ้วยแปดถ้วยจะอยู่ในเรือนของถ้าอยู่ในเรือนที่ดียังหมายถึงว่าความที่จะก้าวไปต่อแต่นี่คือรู้สึกอ่อนแรงดับแรงลงอยู่ในเรือมนมรณะคือการจบจากมันยังอาจหมายถึงว่าจบสักทีไอเรื่องราวแย่ๆจบสักทีไอสำหรับคนที่คุณเจอแล้วไม่ดีต่อใจพลังงานบางทีคุณอาจจะถ้าไม่ได้เกี่ยวกับความรักบุคคลนั้นที่รักยังหมายถึงว่าคุณ อาจจะเด็ดขาดในเพื่อนพ้องหรือคนเข้าสังคมของการพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตาของคุณคุณจะเด็ดขาดมากขึ้นแล้วเบื่อกับปัญหาที่ต้องมาเจออะไรที่มันรู้สึกเด็ดขาดอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะแต่คุณจะหันหลังให้ไปแล้วไปรับเลยละครนี้นะคะคือไพ่ใบนี้นะคะเลงกับไพ่จิตคาไพ่แปดถ้วยอยู่ในเรือนมรณะซึ่งเอยายถึงว่าแ yeah ย่และจบเลยหันหลังให้โดยที่ไม่ หันกลับไปเหลียวแลอีเลยจบสิ้นเลยนะคะเพื่อนๆแต่เขาเล็งกับไ้เจ็ดคาถาซึ่งหมายถึงว่าคุณเองนี่แหละจะปกป้องซึ่งผลประโยชน์ของตนได้เป็นอย่างดี <c oughs> แบบไม่หันมาเหลียวแลเลยอีกเลยอ่ะถ้าเกิดเป็นอะไรที่ไม่ดีต่อใจให้คุณขนาดน,นั้น <c oughs> ความรุ่งเรืองของคุณเนี่ยค่ะจะมาจากการเป็นตัวของตัวเองอไอเดียสร้างสารรค์มีอำนาจมากพอที่จะทํา อะไรก็ได้ไในช่วงอะไรทำให้คุณรุ่งเรืองแต่คุณมีความวิตกมัวลกับการที่จะบางทีคุณอาจจะอยู่ในตําแหน่งที่ใหญ่โตอยู่แล้วอาจจะมีตําแหน่งหน้าที่การงานมีน้ามีตาทางสังคมหรือว่าเป็นคนที่มีคนเคารพศรัทธาในตัวตนของคุณเองอยู่แล้วราชนีคาานะซึ่งเป็นกําลังแห่งการที่ว่ามีพะละังกาลังนะนะคะเพื่อนมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เป็นตัวองตัวเองมีอํานาจคุณง่ายง่ายแหละนะคะอยู่ในเรือนสุภาอันนี้หมายถึงว่าคุณเองอาจจะได้ ใช้ชนะถ้าเกิดทะเลาะก,กับเพื่อนร่วมงานนะคะคุณอาจจะได้นั่งในตําแหน่งที่คุณจะได้แต่ว่าก,กว่าจะได้มาคุณก็เหนื่อยสาหัสเหมือนกันเพราะว่าสิบดาบอยู่ในเรือนของอลีน่ะซึ่งถูกทีมแทงหักหลังรูพุนไปหมดหนาเพื่อนดังนั้นดังนั้นคุณเองอะ่ะช่วงเวลานี้จะมีแต่คนอมพางหรือคุณเองอยากจะเบือ่อเบื่อคือเบื่อหน่ายแล้วอ,อยากอมพางคนเหล่านั้นก็ได้นะคะเพราะว่าความรุ่งเรืองของคุณอนะ่ะมักจะโดนเอความรุ่งเรืองน่ะดี คือ,อยังหมายถึงว่าคุณเองเนี่ยอยู่ในตําแหน่งที่สูงแล้วมีคนอิจฉาและเยียยเยอบคอยที่จะมีอลริก็คือทําให้เหนื่อยใจสิบดาบอยู่ในเรือนอลริซึ่งไพ่ไม่ดีในตําแหน่งไม่ดีมันยังหมายถึงว่าแต่ถามว่าการไม่ดีครั้งเนี้ไอ้ที่ไม่ดีมันคือแย่สุดแล้วแต่มันจะจบเรื่องแล้วเย่ยนในสีน่แะนะคะก็เลยว่าไม่ต้องกังวลเพราะคุณเองจะถูกกระทําอยู่เสมอถูกอําพางถูกซ่อนเล้นถูกโคดโกงถูกกันแกล้งอะไรสาระที่ไม่ดีต่อใจแต่คุณจบเลยนะคราวนี้เพราะว่าเรือน มรณะเป็นแปะถ้วยคือคันหลังไผ้เลยแล้วไม่กลับไปเหลียวแลวแล้วไม่สนใจแล้วไม่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวไม่ไปอะไรอีกเลยแต่ว่าคุณจะอยู่ในนัดตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณอะไรไปแบบนั้นแต่ถามว่าคุณยังวิตกกังวลก,กับในสิ่งที่เป็นอยู่มั้ยคุยังวิตกกังวลอยู่ยังมีควา,ามกังวลอยู่เหมือนกันนะคะแม้ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งที่โอเคแล้วโอ้ยนะคะมีโชคลาบด้วยนะคะโชคลาบมาในเดือนกุนมะาะคะโชคลาบกรใหญ่มาเลยประตูทางออกนู่นนู่นลิบลิบนู่นน่ะ กนใหญ่กว่านี้อีกดังนั้นไปถึงนี่คือจุดเริ่มต้นของการงานของคุณนะคะพลังงานแต่ความรุ่งเรืองของคุณมันจะมาจากความเด็ดขาดนะเพราะว่าราชินีเขาเล็งกับไพ่ราชินีคาถาเล็งกับไพ่ราชินีดาบซึ่งหมายถึงว่าการเป็นตัวของตัวเองของคุณแล้วใช้อํานาจที่คุณมีโดยที่ไม่ได้ใจดี อย่าล้าเส้นขีดเส้นกันไว้เลยความที่คุณดุและชัดเจนมากขึ้นจะทําให้คุณรักษาและปกป้องซึ่งผลประโยชน์ของตนไว้ได้และกรรมาก,การงานคือการเริ่มต้นเรื่องของผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับแต่มีความวิตวกกังวลบ้างนะคะไม่เป็นไรหรอกนะคะโอเคว่าอย่าวิตกวังวลจนเกินไปเดลเวอร์ได้บางครั้งคุณอาจจบกับเรื่องคนเก่าบางที่อาจจะหมุนวนหรือบางคนอาจจะเป็นเคลียร์สภาวะและเข้าหากัน สมฝังเรื่องของความรักก็ได้โชคลาภลอยพลังงานมหาสนีมาจากโชคลาภลอยนั่นแหละหนึ่งเหรียญมาในตําแหน่งกรรมาก็ยังหมายถึงว่างานหลักของคุณโอเคได้เป็นเงินก้อนก้อนแรกก็ได้เป็นจุดเริ่มต้นก็ได้หรือบางคนอาจจะแบบการเงินของคุณจะได้ก้อนใหญ่เข้ามาถ้าใครทําการงานอะไรแต่เดิมอยู่แล้วอ่ะที่นี่อาจจะหมายถึงเกี่ยวกับโชคลาภลอยที่จะเข้ามาด้วยก็ได้และพลังงานมหาเสนีดึงดูดเรื่องของโชคลาภลอยยิ่งคุณเดินทาง การเดินทางครั้งนี้ยังหมายถึงว่าคุณพร้อมที่จะเดินทางไปในเส้นทางใหม่ๆกับการเริ่มต้นในชีวิตของคุณอนะ่ะอยากทาอะไรทําแต่ทํด้วยด้วยความคิดวิเคราะห์และไต่ตรองแล้วเด็ดขาดกับการตัดสินใจแล้วลงมือทำนะเพืเพื่อนก็ยังหมายถึงว่าคุณอิสระต่อการที่จะเริ่มต้นกับการทาอะไรลงทุน จะทำอะไรต่อี้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของการไปหาเงินในเส้นทางใหม่ๆอยากไปทํางานในตรงนู้นตรงนี้อยากลงทุนทําอันนี้อันนั้นสามารถทําได้ไม่ทาได้แล้วได้ดีด้วยเพราะว่าคุณพลังงานหมหาเสน่ห์ของคุณในภายในหกเดือนเนี้ยอยู่ในเรือนลาภะเรเวอร์อยู่ในเรือนลาภะซึ่งยังหมายถึงว่าคุณจะถ้าเป็นสาวน่ะถ้าเป็นสาวก็คือหัวกระไดบ้าน ไม่แห้งหรอกมีแต่คนจาอ,อยากมาจีบคุณนั่นแหละโชคลาภมาจากทางพลัางงานมหาเสนีเดี๋ยวได้รับของฝากเดี๋ยวได้กินโน้นนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละนะว่าแล้ววันนี้เพื่อนๆเกิดมีเพื่อนเอาของมาฝากไม่หมอนะหาต้นตอไม่เจอว่าใครเอาของมาฝากไม่หมอก็ชักจะหวันว่นหวั่นปกติก็จะมีเพื่อนไม่กี่คนไม่หมอนคนโลกอินทริร์จะมีเพื่อนที่ใจดีที่แบบ ไปมาหาสู่กันมีขนมขนมมาหากันก็นจะมีไม่กี่คนเราอ,อะไรก็เลยโทรถามกันยกใหญ่เพราะว่าเห็นแต่มาห้อยอยู่หน้าบ้านโอเครางวันอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะแต่แน่นอนว่าการเริ่มต้นกับการเดินทางเรื่องของผลประโยชน์ของคุณจะได้มาจากพลังงานของมหาเสนีดึงดูดเดีย๋ยวจะเป็นเพศเดียวกันพอดีหรือเพศตรงข้ามก็ตามบางคนอาจได้เจอคู่กับการทาอาชีพเสริมก็ได้ถ้าจบจากกับคนเก่าหรืออาจจะหมายถึงเคลียร์การเคลียร์เด็ดขาดกับความเด็ดขาดนี่แหละ พร้อมที่จะเคลียร์พร้อมที่จะปรับจูนข้าหาการแล้วก็เนี่ยนะคะอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีใหม่ก็ได้บางคนอาจจะได้ทําอะไรร่วมกันกับคนรักก็ได้นะคะเพื่อนเหรืออาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะตัดสินใจทําอะไรบางสิ่งแต่ประเอินว่าคนรักเขาทําไปก่อนแล้วแต่เขาแอบมาพังคุณอยู่ก็ได้ถ้าพอร,รู้อีกทีนึงอ้าวก็มาทําดยการสะสี่อะไรอย่างเงี้ยนะปิดไม่อยู่แล้วนี่อะไรเงี้ยกะกะว่าจะแอบเซอร์ไพรส์สักหน่อยแล้วทำรองนั้นก็ได้เพราะว่าในเรือนของสุภาพของคุณก็ดีอยู่นะคะในตําแหน่งของการงานก็ดี บางทีอาจจะโชคลาบจากคนรักก็ได้นะคะเพราะว่าตำแหน่งราพาเป็นเดลิเวอร์คนรักอาจจะให้โชคให้ลาบหรือเดียวหมายถึงคุณอาจจะเดินทางไปอ้อนๆคนรักกีรักอุ้ยอุ้ยได้อีกเนี่ยนะคะยังได้เข้าไปอีกอาจจะแบบอ้อนคนรักหรือคนรักอาจจะพาไปกินไปเที่ยวดูนังไปฟังเพลงอะไรที่คุณชอบแหละนะคะในสิ่งที่คุณอยากจะได้กับคนรักแหละเขาก็ให้อยู่นะคะพลังงานของการ เป็นความรักที่แบบว่าให้ด้วยสน่หาน่ะนะคะเพื่อนเวลาชาโชคจะมาเรือนวินานเนี่ยซึ่งยังหมายถึงว่าคุณเองนะก่อนหน้านี้รองเงินก้อนใหญ่ราชาโชคลิงกับไพ่10ดาบยังอาจหมายถึงว่ากว่าคุณจะมาถึงจุดนี้กว่าคุณจะมาถึง จากจุดเริ่มต้นเงินก้อนเล็กๆจนใหญ่โตจนกระทั่งเป็นผู้ที่มัง่งคั่งร่ำรนยนะ่ะคุณลงลุกค,คุกคันถูกขับทิ่มแทงหักหลังอะไรมาสักเท่าไหร่จนคุณเหนื่อยล้าไปหมดแล้วในช่วงเวลานี้น่ะนะคะแต่ต่อไปพอหมดจากแต่จริงๆบางคนภายในหกสำหรับบางคนบางท่านที่เป็นเหตุการณ์นี้แล้วผ่านไปได้แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ผ่านให้ต้องตั้งรับระมัดระวับบงเวลาที่คุณอยู่เหนือคนอื่นเขาคุณโดดเด่นเนี่ยจะมีคนเห็นแล้วก็ พร้อมที่จะเล่ยกอี้คุณหรือว่าจะทิมแทงหักหลังคุณเป็นอลิจะถามว่าทาอะไรคุณได้ไหมคุณก็เรียนรู้จากการที่จะเด็ดขาดเด็ดเดียวแล้วก็อามีอาจมีอ,จมอ่อ,อนแอบ้างมีสูญเสียบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าคุณจะผ่านกับทุกอย่างไปได้ดีๆแล้วคุณจะได้เงินก้อโตราชาโชคขึ้นมาได้โชคลาบลอยมีโชคลาบลอยการงานดีโชคลาบลอยดีอาชีพเสริมก็ดีความรักถ้าหากว่าจบ ถ้าเป็นความรักที่แย่ๆก็จะเป็นความรักที่คลิกชะตาที่กลับมาดีขึ้นหรือเจอรักครั้งใหม่ก็โอเคเลยนะอาจจะมาเพื่อเกิดเรื่องของโชคลาภด้วยเป็นตัวน้าโชคคนรักเป็นตัวน้ำโชค,คนะมาดูเดีทให้โปรโมชั่นกันนะคะนี่หมอทักไม่หมอทําคลิปช้าต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆนี่หมอก็ทําหลายช่องนะจะมึงก็ตามไปดูเอานะทําไปดูยังไง ไปดูในช่องหลักแล้วก็เลื่อนไปด้านล่างสุดจะเห็นช่องต่างๆของแม่หมอได้เลยนะแ <c oughs> ม่หมอก็จะทำหลายช่องหลายทางนะคะโอ้พร้อมลงหลักปักฐานภูมิปาโลแหงเลิอกเป็นเลือกแห่งความมั่นคงมีเกณฑ์การที่สมหวังความรักและแต่งงานเลยนะบางทีพลังงานของคนรักคุณอาจจะไปทําอาชีพเสริมแล้วเจอกันก็ได้หรือวนกลับกับคนเก่าก,ก,ก็ได้นะพูดคุยกันในวันนั้นเป็น สร้างเดินหอบางคนสม่างเรื่องของความรักนั่นแหละนะคะมีบานมีเดินหอมีความหนักแน่นมีความมั่นคงหรือมีความชัดเจนมากขึ้นถ้าใครที่อัมพางซ้อนเลนกันนะดูเหมือนว่าคุณเนี่ยอยากชัดเจนคุณบางทีคุณเองก็อาจจะมีตัวเลือกแต่คุณอยากชัดเจนแต่เขาซ้อนเลนคุณอยู่นะคะเลือกพลังงานสลับกันก็ได้แต่ว่าแน่นอนว่าหากว่าโอเคตกลงอะไรกันเรียบร้อยแล้วะ่ะมีความชัดเจนมีความเด็ดขาดกันเข้าหากัน การเดินทางเข้าหากันได้ซึ่งผลประโยชน์แน่นอนในสมหวังเรื่องของความรักแล้วก็ต่อยอดเรื่องของผลประโยชน์ที่จะมาหาอยู่หากินแล้วก็พากันรวยด้วยเนี่ยนะคะช่วงแรกอาจจะลำบากใจหน่อยแต่มันจะเป็นไปในทางที่ดีคุณอาจจะเกิดปีมะโรงหรือบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับชะตาของคุณอาจจะเกิดปีมะโรงแต่ปีมะโรงจะโดดเด่นทางด้านเพศชายนะคะตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวยซึ่งเป็นผู้นำาสง่างนมนานักพิชขึ้น้าได้สั่งการได้อาจจะเป็นคุณเองเนี่ยก็ได้นะคะถ้าปีนั้กรสานจะหมายถึงเป็นคุณเองบวก หรือบางทีอาจจะเป็นนิสัยของคุณก็ได้ที่ว่ามีนิสัยเพราะว่าแห่งการเป็นผู้นำเพราะว่าราชาชโชคขึ้นมาเพราะว่าของราชนี้ก็ขึ้นมาน่ะคะปีจอคุณอาจจะเกิดปีจอหรือคนรักผู้ครองของคุณอาจจะเกิดปีจอนะคะมีความจูรักพักดีมีผู้บุปถามภรรับรว้รรรใส่ใจผู้อื่นพบเพื่อนที่ดีเป็นความซื่อสัตย์นะคะสําเือนสำหรับปีจอนะคะปีจอโดดเด่นท,นทั้งด้านพ่ริยตกทองนะาะซึ่งความร่ำรวยนะคะ ปีวอกนะคะขี้เล่นไว้คลิปดีแก้ไขกับปัญหาเก่งล่าเรือนจำใส่นักทดลองก็ยังหมายถึงว่าชอบทดลองบางทีอาจจะลองดูลองใจกันอะไรแบบนั้นก็ได้แต่ทีนี้หากปีวอกโดดเด่นทางน,นั้นพี่ใช้ตกเงินนันท์ซึ่งความนั่ารวยนะแต่ว่าดื้อๆสักหน่อยอะปีวอกอะนะคะยุ่งๆยุ่งๆเหมือนลิงนี่แหละนะปีวอกก็เล่าลิงอะนะคะเหมือนกับงอคงวัน <c oughs> นั้นเอาอะไรคล่องแคล่วว่องไวอู้มีแต่ปีนักสัตว์ขึ้นมาจังเลย อีละก,กาเปิดเผยใจกล้ามุ่งมัมม่นผจญภัยมีลสนยิยมเป็นตัวตีงบางคนอาจจะเป็นระยะทางความรักที่มีระยะทางหรือว่าการงานที่ต้องเดินทางบางคนอาจจะเกี่ยวเนื่องกับต่างประเทศเลยก็ได้นะคะปีมะเมียขึ้นวาแต่ปีนักษัต์เลยมีไพ่อันเดียวเองที่ว่าขึ้นมาเป็นภูมิปาโลหฮงเลิกปีมะเมียโดดเด่นทางด้านเพศหญิง <c oughs> ตกทองดะพาซึ่งความร่ำรวยจะเป็นคนรักเลยจะเป็นคนที่เกี่ยวเนื่องกับชะตาของคุณก็ได้นะคะเพื่อน ใจนักกี่ลาขยันขันแข็งม,มุ่งมั่นประจนภไทยแล้วละอิสระภาพหนักเบาออสู้ปีมเมื่อเมียจะโดดเด่นทั้งนั้นเพื่อตกทองพาซึ่งความร่ำรวยนะคะมา <c oughs> ดูไายนิยมงูงกันคะ่ะเพื่อนๆไปมูกันว่าชะตาชีวิตของคุณไปมูที่ไหนแล้วจะดีจะเป็นอย่างไรอย่างไรอืม บ่อน,น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะบ่อน,น้ำมนต์ของสมเด็จพระพุทธเจ้าโตพรรมมราสีพรมรังศีนะลิลลือชำระล้างนะคะกายใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์บารมีคุ้มป้องกันภัยนะคะหลังอาถรรพ์ <c oughs> ผ่านพ้นจากเคราะห์กรรมนะคะเ,เพื่อนๆคือเปิด อาบน้ำมนต์เหมือนกับการอาบน้ำมนต์ก็ได้บ่อน้ำมนต์กาอาบน้ำมนต์ก็ได้นะคะเพื่อนคือเป็นเพราะว่าของการชำระล้างกายใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์พร้อมที่จะเปิดรับดวงชะตาที่ดีๆโชคชะตาชีวิตที่ดีที่ดีขึ้นมีความไร้มนทินอะไรแบบนี้ความบริสุทธิ์ผุดพองอะไรแบบนั้นนะคะพระพุทธรูป ดบุนะคะรวมแรงร่วมใจรู้รักษามาคัคีและปองดองคุณจะพบของความสุขความสมบูรณ์ผ่าจากวิกให้รู้รักษามาักีกันไว้ถ้าเกิดมีปัญหากับคนรักหรือเพื่อนอะไรทั้งทั้งหลายทั้งปวงอะนะคะให้รู้รักษามาคัคีและปองดองกันวัดกุฎีดาววัดปุตีดาวนาไปไม่หมอยังไม่เคยไปเลยนะคะฟื้นฟูนะคะไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดอะไรด้วยนะคะเห็นไหมหมอต้องไปหาข้อมูลซะแล้วนะคะ เนี่ยเขาว่าจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะวัดกุดีดาวซึ่งฟื้นฟูผู้พิทักษ์รักษาทรัพย์สมบัติแผ่นดินดาวนวก็เก้าลม่ยังหมายถึงว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณเองอาจจะเป็นบุคคลที่ชอบเกื้อหนุนทำเพื่อสังคมทําเพื่อประเทศชาติแล้วสิ่งใดที่คุณได้มาจริงๆทุกสรรพสิ่งเี่เป็นของแบบของทรัพยากรธรรมชาติอนะ พื้นแผ่นดินน่ะนะคะมันเป็นคุณเองก็จะรักษาทรัพย์สมบัติของแผ่นดินไว้เป็นอย่างดีน่ะนะคะประมาณนั้นเป็นคนที่ทรัพย์สมบัติของเราเองก็ด้วยคุณจะหามาได้แล้วเก็บได้นะคะเพื่อนถูกปกป้องถูกรักษานะคะแล้วคุณก็เพียรมันจะแบบช่วย รักษาทรัพย์สมบัติหรือผลประโยชน์ของแผ่นดินเอาไว้พรายามยมขึ้นมาเตือนแต่ว่าความเที่ยงแท้เที่ยงธรรมความเที่ยงตรงพยายมก็ยังเหมือนเกี่ยวกับการขึ้นลงพื้นฐานอิคดีความเกี่ยวกับตำรวจทหารผู้พิพากษาอะไรแบบที่เกี่ยวกับความเป็นธรรมความยุดีธรรมนะนะคะผู้พิพากษาการตัดสินใจมีอำนาจนาจเหนืนนนอใครๆนี่แหละดนะ้านึงบอกว่าศัตรูนะอย่างไรก็ไพค่คนอยู่ดีถ้ามีปัญหาลุปกรนะสักนะคะแต่กว่าควรจะกว่าควรจะเป็นอย่างเงี้ยบางทีคนเองก็เหนื่อยล้าเหมือนกันน่นะคะ ภรยาไม่ใช่สีนะคะพระนาปกนะคะเพื่อนการหลุดพ้นจากกิเลสและตัญหาทั้งหลายทั้งปวงรักษาความสํารวมนะคะความสุขที่แท้จริงที่คุณจะได้รับคือตรงนี้แหละนะคะเพื่อนบางที่สิ่งของนอกกายมันก็ไม่ได้ทาให้เรามีความสุขแบบยั่งยืนและยาวนานเสมอไปหรอกเพราะว่าเราอะไรกว่าเราจะหา,าได้เราต้องเหนือหหน่อยหาเงินหาทองมาเพื่อแลกกับสิ่งที่เราจะต้องไปซื้อไปหาอะไรสิ่งน,นั้นนะแต่คุณจะเรียนรู้ความสุขที่แท้จริงมากกว่านั้น <c oughs> สารหลักเมืองความมั่นคงเนี่ยดูเหมือนพูพมิปาโลนะ่ะก็คือเหมือนกันกับพื้นแผ่นดินเสาหลักเหมือนกันอันนั้นเสาหลักของบ้านนี่เสาหลักของเมืองนะนะคะเพื่อนๆโอ้ยเรียกได้ว่าดวงของคุณอะไม่เหมาะคนลุกเลยเหมือนกับดวงของคุณเป็นเป็นคนเคารพศรัทธาเชื่อถือในตัวตนของคุณเองเป็นอะไรที่มั่นคงให้กับ คนลอกข้างอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ยสารลักเมืองคือมั่นคงถาวรความเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขในตัวตนของคุณเนี่ยนะคะย่าลืมไปกรการไหว้เสกรพระบูชากันด้วยนะคะมีอะไรบ้างที่คุณต้องไปมูนะคะบ่อน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ก็ได้นะคะเ,เพื่อนของสมเด็จพระพุทาจารย์ตัวพรมรังสีที่ไหนก็ได้การอาบน้ามนต์หรือการชำระล้างกายใจใพระพุทธรูปไระพุสึกวัดกุฎีดาวพระยายมนะคะท่านพโยมท่านพระยายมพระนาคตกแล้วก็สารลักเมืองบางทีเพื่อนอาจจะแบบ เคารพศรัทธาแล้วก็กราบไหว้สักการบ,บูชาทุกองค์หรือทุกที่ตามนี้ขึ้นมานี้ก็ได้นะคะแต่คุณจะพบความสุขที่แท้จริงแล้วคุณจะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะแม้ม,มีปัญหาหรือปรรคอะไรโดดเด่นเรื่องของความรักแล้วก็การเงินนะคะผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับเนี่ยนะคะเพื่อนมาเดินเลเบอร์มาส่งหวังเรื่องของความรักถ้าจำพางซ้อนเล้นแต่จะมีความดเตนถ้าคุณยังจะไปต่อแล้วถ้าเกิดคุณตัดสินใจได้แล้วจะไปต่อ ต่อให้ก็จะอำพางซ่อนเหรียแต่ก็หนีเงื้อมือของคุณมือคนเลยเนี่ยนะเนี่ยแล้วก็ไพ่นี้ขึ้นมาเนี่ยความมั่นคงนะจะได้ชัดเจนและมั่นคงและอยู่ด้วยกันเป็นคู่ครองคู่เลยเนี่ยแล้วเป็นคู่ที่ดีด้วยนะเป็นคู่นำโชคราชาโชคก็ขึ้นมาห <ๆ S 1> นึ่งเหรียญใหญ่ยักษ์โชคลาบลอยก็ขึ้นมาการเดินทางอัศวินเหรียญก็ขึ้นมายางหมายถึงว่า แม้ว่าคุณจะไปทําอะไรอยู่ที่ไหนหรือการลงทุนอะไรที่ไหนกับเส้นทางใหม่ๆก็ช่างหรือเคยไปแล้วก็ช่างคุณจะได้ซึ่งผลประโยชน์แน่นอนกับการเดินทางหรือการเลือกที่จะทํหรือว่าจะเริ่มต้นทําอะไรต่อนนี้อะไรบางคนมีเกฑ์ถ้าเกิดใครที่มีบุตรแล้วบุตรหลานบริวารอาจให้โชคลาภคุณด้วยก็ได้น,นะคะอาจจะมีใครสักคนเดินทางมานะคะซึ่งโชคลาภให้กับคุณร่วมด้วยก็ได้โอเคนะคะจบแล้วรังงานของชาว ราศีมังกรชาวลัคนาราศีมังกรเด่นๆเรื่องของความรักแม้ว่าจะถูกอัมพางถูกซ่อนเล้นเหมือนต้นร้ายใบยดียังไงไม่รู้พลังงานของคุณนะอะมันเป็นแก็ล์อะแบบกึกกัแบบออแบบตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้รู้สึกอึดอัดเหนื่อยใจอะไรแบบเนี้ยแต่ต่อไปมันจะเกิดความมั่งคงขอแค่ว่าคุณอย่าวิตกกังวลน,นะคะเดินหมดขึ้นมามีความแบบวิตกกังวลบางทีอาจจะเป็นคิดไปไกลก่อนอะไรไม่ได้ เจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันแย่ๆอะไรแบบนั้นนะคะเพื่อนโอเควันนี้แหมอก็ต้องขอจบคำทำนายกับเพื่อนชาวราชาวลัคนาราศีมังกร <c oughs> ชาวราศีมังกรแต่เพียงเท่านี้นะคะจเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเอาปราชาโชคกับเดลเวอ,อร์ซึ่งคนรักพารวยนะคะไปเลยนะคะร <c oughs> วยเองด้วยก็รวยคนรักก็พารวยด้วยคนรักก็ให้โชคลาภด้วย คี okay, วันนี้แม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายเสียงแม่หมอเริ่มแหกแล้วหมดเสียงแล้วนะคะ mm hmm. วิ่งไปทำช่องอนางฟ้าทิพยากรมาทำดาวงังคารถ้าใครอยากดูระเพรารังคารย้ายก็ไปช่องนั้น,นะคะ่ะเพื่อนควันนี้แม่หมอไปก่อนแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ชาวราศีมังกรหรือชาวราศีมกรน,นี่น่ารักทุกคนร่ำรวยบางครั้งสุดขภาพแข็งแรงสมาัติรักแท้กันทุกคนคิดหวังสิ่งใดขอให้สุขกาย ขอให้สมหวังสุขกายสบายใจกันทุกคนนะคะวันนี้กันแล้วบ๊ายบายขอบคุณที่มาติดตามรับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นค่ากรห้ยกับแม่หมอนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ